กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha ชาว Grandom พร้อมหรือยังเรามาฟังข่าวกิจกรรมครั้งนี้ไม่ธรรมดาเชียวล่ะค่ะ Yamaha Grand Filano Hybrid ชวนชาว Grandom Check In ชลบุรี มาภายใต้ธีมงาน ติดเศร้าคอนเสิร์ตบอกตัวเองในวันที่เธอไม่อยู่ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตสุดอบอุ่นฮีลใจทุกคนด้วยศิลปินเจ้าพ่อเพลงเศร้า อาทิ แว่นใหญ่ ติน พร้อมศิลปิน special guest นั่นคือวงวานแอนดอฟทั้งนี้ชาว Grandom ชลบุรี ได้ร่วมจอยกันไปเป็นขบวนกับรถ Yamaha Grand Filano Hybrid ฮีลใจกับกลิ่นอายของทะเล มาพร้อมกันทั่วเมืองชลให้โลกได้จำ กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 เริ่มงานกันตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป สถานที่จัดงานศรีราชาฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรี ชาว Grandom ชลบุรี พร้อมหรือยังห้ามพลาดเชียวนะคะ อันนี้ขอกระซิบไว้นิดนึงสำหรับใครที่ยังไม่ได้ออกรถ Yamaha Grand Filano Hybrid ยังมีเวลาเหลือนะคะ รีบๆไปออกรถ และไปร่วมงานกันนะคะ เพราะว่าแบรนด์ Yamaha กับกิจกรรมของรถ Yamaha Grand Filano Hybrid นั้น มีเป็นประจำจัดขึ้นทีๆและเป็นการเอาใจชาว Grandom โดยเฉพาะรู้แล้วบอกต่อค่ะ ยังไม่จบนะคะ เรายังมีโปรมันมานำเสนอกับคุณผู้ชม ห้ามใจไม่ซื้อจะไหวหรือเพียงคุณผู้ชมช็อป Apparel ในรถรุ่น Yamaha PG1 ลดทันที 20% ผ่านช่องทาง Yamaha Online Shop พิเศษไปกว่านั้นสำหรับลูกค้าในรถรุ่น Yamaha PG1 ช็อปผ่านช่องทาง Yamaha Online Shop ลดเพิ่มไปอีก 10% จัดส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำของเท่ๆแบบนี้คุณผู้ชมจะห้ามใจไหวหรือ คงต้องมีไว้สักตัวแล้วใช่ไหมคะ รีบๆกันเลยนะคะ ของดีต้องบอกต่อ อย่าอุบไว้คนเดียว ส่วนช่วงที่ 3 ของรายการนั้นจะเป็นหน้าที่ของคุณสุรชัย จะเป็นเรื่องราวความรู้ของรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์ Yamaha รุ่นไหนนั้น พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วค่อยกลับมาพบกันค่ะ
กันได้